องค์กรคุณธรรม ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานสถิติจังหวัดแพร่ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม สำนักงานสถิติจังหวัดแพร่ ประกาศเจตนารมณ์ขับเคลื่อน จังหวัดคุณธรรม เป็นองค์กรคุณธรรม กำหนดเป้าหมายจากปัญหาและความดี กิจกรรมชุมชน สร้างทีมเพื่อพัฒนาสมรรถนะ และสร้างเครือข่ายการพัฒนา มีการจัดทำแผนเพื่อขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม โครงการกิจกรรมที่ดำเนินการในปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมทั้งสิ้นจำนวน สามสิบสี่ โครงการ ดังนี้ แผนย่อยที่ หนึ่ง การส่งเสริมสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการส่งเสริมคุณธรรม หนึ่ง โครงการเสริมสร้างจิตสำนึกต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สอง กิจกรรมมาดีแพร่ ชวนกันทำบุญ ไหว้พระพัฒนาจิตใจ สาม กิจกรรมมาดีแพร่ ร่วมใจจัดกิจกรรมจิตอาสา สี่ กิจกรรมทีม ดี อี เอส ร่วมใจปลูกป่า ห้า กิจกรรม ห้าส หก กิจกรรมมาดีร่วมใจ ใช้ตะกร้า ถุงผ้า ลดใช้พลาสติก และโลกร้อน เจ็ด กิจกรรมมาดีขยับกายวันละนิด พิชิตโรค แปด กิจกรรมการจัดทำบอร์ด เอ็น เอส โอ โปร่งใส เพื่อเผยแพร่เอกสารเกี่ยวกับเรื่องคุณธรรม จริยธรรม และการป้องกันการทุจริต เก้า กิจกรรมส่งเสริมทัศนคติในการดำรงชีวิตตามหลักคุณธรรมจริยธรรม และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แก่ข้าราชการ และบุคลากรของส่วนราชการ สิบ กิจกรรมพัฒนาความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรม จริยธรรม การป้องกันและปราบปรามทุจริต ให้เจ้าหน้าที่ในองค์กร สิบเอ็ด กิจกรรมเผยแพร่ความรู้เพื่อเสริมสร้างและป้องกันการกระทำผิดวินัย สิบสอง กิจกรรมมาดีแพร่ปลูกผักด้วยรักและแบ่งปัน สิบสาม กิจกรรมมาดีหัวใจสีเขียว สิบสี่ โครงการเชิดชูคนดีสีสถิติ สิบห้า กิจกรรมมาดีแพร่ร่วมใจสวมใส่ผ้าไทย สิบหก กิจกรรมตรวจสอบคุณภาพ โครงการสำรวจของสำนักงานสถิติจังหวัดแพร่ สิบเจ็ด สนับสนุนแผนส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล แผนย่อยที่ สอง การพัฒนาระบบและการเสริมสร้างขีดความสามารถของกลไก สิบแปด ประกาศเจตนารมณ์ คนไทยไม่ทนต่อการทุจริต Zero Tolerance และเผยแพร่เพื่อเสริมสร้างจิตสำนึก สิบเก้า ประกาศใช้นโยบายและเผยแพร่ No Gift Policy จากการปฏิบัติหน้าที่เพื่อขับเคลื่อนธรรมาภิบาลในการปฏิบัติงานของบุคลากร ยี่สิบ เสริมสร้างความรู้ด้านการป้องกัน การมีผลประโยชน์ทับซ้อนของบุคลากร ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ยี่สิบเอ็ด เผยแพร่นโยบายหรือมาตรการ เพื่อพัฒนาหน่วยงานให้มีคุณธรรม และความโปร่งใส ให้เจ้าหน้าที่ในองค์กรทราบ และถือปฏิบัติ ยี่สิบสอง อีสารบัญ ยี่สิบสาม การลงเวลาปฏิบัติราชการ ยี่สิบสี่ กิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่อง การขับเคลื่อนแผนพัฒนาสถิติระดับจังหวัด เพื่อสนับสนุนการตัดสินใจในระดับพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ ยี่สิบห้า กิจกรรมถ่ายทอดองค์ความรู้ในการจัดทำบัญชีข้อมูลภาครัฐ ยี่สิบหก โครงการจัดทำบัญชีข้อมูลภาครัฐ Government Data Catalog ยี่สิบเจ็ด กิจกรรมถ่ายทอดองค์ความรู้เมืองอัจฉริยะ Smart City ยี่สิบแปด โครงการสร้างองค์ความรู้ในการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ แผนย่อยที่ สาม การส่งเสริมการเรียนรู้และการพัฒนาศักยภาพคน ยี่สิบเก้า โครงการอบรมการให้ความรู้ด้านดิจิทัลและภัยออนไลน์ สามสิบ สำรวจความคิดเห็นต่อการจัดกิจกรรมทางศาสนา สามสิบเอ็ด ศึกษาดูงานด้านเศรษฐกิจพอเพียง สามสิบสอง กิจกรรมสร้างจิตสาธารณะเพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม สามสิบสาม กิจกรรมเครือข่ายอาสาสมัครดิจิทัล อสด สามสิบสี่ กิจกรรมประชาสัมพันธ์รู้เท่าทันภัยออนไลน์ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมใช้ มาดี มีดีที่ข้อมูล สำนักงานสถิติจังหวัดแพร่ ขอบคุณครับ